ซันวงศธรประกาศสละโสดอย่างเป็นทางการพี่น้องคะสำหรับมื้อคืนนี้กะหลายๆคนก็สิเห็นผ่านไปแล้วนะคะสำหรับงานปาร์ตี้สละโสดที่ทางแพรวพราวแสงทองและซันวงศธรได้จัดขึ้นนะคะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะคะ แฟนคลับที่เดินทางมาจากไกลจากไกลเดินทางไปร่วมงานในครั้งนี้ล่ะกะ แฟนคลับ เอฟ ซี ที่เดินทางมาจากต่างประเทศด้วย บอกเลยว่ามื้อคืนนี้ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ออร่าพุ่งมากๆหล่อมากๆสำหรับซันวงศธร ทางแพรวพราวแสงทองก็สวยออร่าอยู่แล้วไม่ต้องห่วงบ่ว่าสิใส่สุดใดบ่ว่าสิมาในลุคใด แพรวพราวแสงทองเอาอยู่นะคะ พี่น้องคะและมื้อคืนนี้ค่ะสำหรับคนที่ได้เห็นได้ไปนะคะ ก็ออกมาอ่าเว้าออกมาแสดงความคิดเห็นหลากหลาย แล้วคนที่ เห็นแค่ในโซเชียลก็ออกมาบอกว่าเมื่อคืนนี้เป็นงานที่ประทับใจ เป็นงานที่เห็นแล้วแบบ มีมุมน่ารักน่ารักมีการร้องเพลงคู่มีการ อ่าทานข้าวร่วมกันมีหลากหลายสิ่งอย่างพี่น้องคะแฟนคลับ เอฟ ซี ใกล้โตที่เดินทางไปร่วมงานนะคะ กลุ่ม บ้านฮัก เอส พี นะคะ แล้วก็ แฟนคลับที่เดินทางมาจากต่างประเทศนำพี่น้องคะ หลายๆคนค่ะที่เข้าไปเห็นนะคะ ต่างก็บอกว่า ยินดีด้วยนะคะ สำหรับมื้อคืนนี้มีหลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีแล้วก็ร่วมอวยพรล่วงหน้าให้กับคู่บ่าวสาวนะคะพี่น้อง น่ารักมากเลยค่ะ ไม่โสดแล้วนะบอสซันมีเจ้ามีเจ้าของแล้วหนูถอยหลังฉลองสมรสสมรัก อีกทีค่ะอ่ะพี่น้อง รักกันยืนยาวถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ ซันยิ่งนานยิ่งดูดีดูหล่อคงหน้าหุ่นหล่อชัดเจน หน้าตาคล้ายกันอยู่นะ ทั้งสวยทั้งหล่อสันพี่น้องคะเป็นคู่กันไปตลอดชีวิตนะคะ แพรวซัน ผู้สุขสมหวังตลอดชั่วนิรันดร์นะคะ คุณซันคุณแพรวพราว คู่บารมีเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุจ้าวสันพี่น้อง ขอพลังแห่งรักปกป้องหัวใจสองดวงนี้ เป็นคู่รักคู่บารมี ต่อไปนี้มีแต่ความโชคดีในชีวิต เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ อืม พี่น้อง อ่านแล้วชื่นใจบอกเลย คนที่รัก แพรวพราวแล้วก็ซันก็มีเยอะแยะมากมาย มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองที่เข้ามาคอมเมนต์ไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ พี่น้องคะ ยินดีด้วยค่ะ โชคดีมากเลยที่ได้แต่งงานกับคุณแพรว หญิงเก่งและแกร่งขอให้ความรัก ครั้งนี้มีแต่ความสุขและโชคดีตลอดไปนะคะ อยากเห็นพระอยากเห็นภาพนี้ไปนานๆ เด้อลูกๆทั้งสองขอให้เป็นรักที่มั่นคง ขอให้เป็นรักที่อบอุ่น ขอให้เป็นครอบครัวที่น่ารัก ให้ก้าวผ่านมันไปให้ได้แม่แม่ เอฟ ซี ดีใจนำเด้อขอให้หนูทั้งสอง มีความสุขกับสิ่งที่หนูทั้งสองได้เลือกแล้วขอให้เดินทางปลอดภัยในชีวิตคู่แพรวๆสันพี่น้อง นางก็สวยอยู่ลำล่ำกระมวลอยู่สันพี่น้อง น้องซันไว้ผมทรงนี้ดูดีมาก อ่า พี่น้องค่ะ เยอะมากนะคะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคนที่เขาไปเห็น อ่า ภาพหรือเห็นโมเมนต์เมื่อคืนนี้พี่น้อง แต่ดูเหมือนงอนงอนกันยังไงนะ ความรู้สึกว่าสันพี่น้อง คงสิบอหรอกมั้งพี่น้องขาคงสิเป็นเราคิดไปเองหรือเปล่า บางเทื่ออาจสิบ่แม่นดอกเนาะพี่น้อง ขอให้มีความสุขหลาย ๆ เด้อลูกทั้งสองคน อ่า พี่น้อง ยินดีด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขจ้า น้องซัน น้องแพรว สวยหล่อมากเลยจ้า นี่คือบางส่วนก็แล้วกันพี่น้องค่ะขออนุญาตอ่านเป็นบางส่วนสำหรับคอมเมนต์ดีๆ ที่อ่านแล้วต่างก็มีความสุขเทิงคนพิมพ์เทิงคนอ่านพี่น้องค่ะยายสิทธิ์เองนำเสนอข่าวกับมีความสุขถ้าเห็นพลังบวกที่มีให้กับทั้งสองคน เพราะว่าแพรวซัน สู้มาด้วยกันคือเยอะมาก ผ่านอุปสรรคดราม่าคือเยอะมากๆ กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้องคะต้องสู้มาต้องสู่บากบั่นมานำกันนี่เป็นระยะเวลาเป็นปีพี่น้องคะที่ต้องอยู่กับกระแสดราม่ามาอย่างยาวนานสำหรับแพรวพราวและก็ซันวงศธรถือได้ว่าเป็นคู่สร้างคู่สมที่มีอยู่จริงพี่น้องเรื่องนี้ยายสิทธิ์บอกเลยว่าถ้าสองคนเนี้ยมาอยู่นำกันพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อจากร้ายจะกลายเป็นดี แล้วทั้งคู่ก็พิสูจน์ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นแล้วว่าบ่ว่าสิพบเจอกับอุปสรรคหยังกะสร้าง ยังอยู่เคียงข้างกันตลอด เวลาสุขก็อยู่อยู่นำกัน เวลาทุกข์ก็อยู่นำกัน เวลาเครียดให้กันก็มีก็คือเฮาเจ้าข้อยนี่แหละพี่น้องคะชีวิตคู่บ่แม่นสิหวานจ่อยๆตลอดปีตลอดชาติก็บ่แม่นล่ะพี่น้องคะก็มีเทิงสุขเทิงทุกข์เทิงผิดกันก็ดูอยู่นำกันคือเก่าผิดกันด่ากันจั่งใดก็อยู่นำกันพี่น้องเชื่อมั่นว่าบุพเพสันนิวาสได้สร้างมาแล้วจั่งใดก็อยู่นำกันคือเก่าพี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเชื่อในคำว่าบุญนำพาวาสนานำส่งพี่น้อง แพรวซันเป็นคู่ที่เหมาะที่แมทกันมากๆย่างไปนำกันคือเป็นอีหยังที่ เบิ่งแล้วคือสวยงามอะแพรวพราวเพิ่นเป็นคนที่แต่งตัวแต่งตัวแบบใดก็สวย แต่งตัวลุคใดก็งาม แล้วซันวงศธรเพิ่นเป็นคนที่ขาว ใส่สุดใดขึ้นก็หล่อพี่น้องคะแล้วเวลาไปไหนด้วยกันคือแบบ ดูดีมีความสุขมาก อยากให้ทั้งสองคนนะคะ รักกันยืนยาวอยู่ด้วยกันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แล้วหักหลาย แล้วเชื่อมั่นว่างานนี้สิเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีนะคะสำหรับงานแต่งของแพรวพราวแสงทองและซันวงศธรฝากแม่แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะ รอลุ้นรอติดตามวันที่ สิบเก้า มกราอย่าลืมนะคะพี่น้องคะรอให้รออวยพรวันแต่งให้กับแพรวพราวและก็ซันวงศธรถือว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอย่างยาวนาน ขอให้แพรวซันนะคะ อยู่ครองคู่กันไปตลอดนะคะ อยู่ยืนยาวแล้วก็ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรขอให้ทั้งคู่ เป็นอีหยังที่เฮงเฮงปังปังๆ แล้วบ่ว่าสิเป็นทีแบนตอนนี้บอกอย่างเดียวว่าสุดปัง อยู่ด้วยกันและมีแต่เฮงกับเฮงค่ะสำหรับแพรวพราวและก็ซันวงศธรนะคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ